ดวงชะตาชาวราศีเมถุนประจำเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายกันให้ดีนะคะ เพราะว่าชาวราศีเมถุนดาวจะพักองศาช่วงของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน และจะโคจรเนี่ยพักไปอยู่ถึงวันที่ สี่ ธันวาคมมีเกณฑ์การป่วยเจ็บ เป็นไข้ไม่สบายมีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถระวังผู้ใหญ่ในบ้านจะมีเกณฑ์ป่วยหรือมีปัญหาสุขภาพท้องไส้อะไรเงี้ยอาจจะต้องพึงระมัดระวังนะส่วนทิศทางด้านการงานต้องบอกกันนะคะว่าดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดี และตอนนี้ดาวราหูเข้าไปอยู่แปลว่าหนึ่งระวังการงานจะมีเกณฑ์วุ่นวายราหูอะนะเข้าไปมาจากสุภะสุภกรรมะกรรมวินาศฉะนั้นแปลว่างานที่เราทำที่เราทำอยู่มันอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องมีปัญหาที่เราอาจจะต้องลงไปแก้ไขในปัญหาเรื่องของการงาน เอกสารสัญญาการทำธุรกิจ สมมติใครมาชวนลงทุนทำธุรกิจอาจจะต้องดูให้ดีตรวจสอบให้รอบคอบเพราะมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องหรือมีปัญหาตามมาในอนาคต ฉะนั้นบอกก่อนนะไม่เหมาะในเรื่องของการลงทุนระวังความคิดผิดคิดพลาดจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้คือเป็นแนวทางของดวงชะตาอีกทั้งดาวพระศุกร์โคจรมาเล็งดวงชะตาเขาเรียกว่าศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ฉะนั้นแปลว่าจะมีเรื่องร้อนอกร้อนกายร้อนใจในเรื่องของการทำงานที่เป็นการลงทุน ฉะนั้นดูให้ดีตรวจสอบให้รอบคอบ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนจะเอง เพราะดวงชะตาตอนนี้ดาวซึ่งโคจรอยู่ในมุมที่มีปัญหาเป็นแนวทางในการพยากรณ์นะคะ